แท็กซี่ใช่ไหมคะ เฮ้ย หนูทำอะไรอ่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ช่วยหนูด้วยนะคะ หนูกำลังหนีพ่อใจร้ายอยู่ค่ะ
ฮะ ถ้างั้นอยู่ในนี้ไปก่อนนะ
คุณครับ คุณพอจะเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆวิ่งผ่านมาแถวนี้บ้างไหมครับ
เด็กเหรอคะ
ครับ
ไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็นเลยเหรอครับ เด็กประมาณตัวเท่านี้ครับ พอดีผมเป็นพ่อเขานะครับ เราวิ่งเล่นไล่จับกันนิดหน่อยแต่แกดันวิ่งหายไปเลยครับ พอจะเห็นไหมฮะ
เท่านี้เหรอคะ
ใช่ครับ เท่านี้
อ๋อ ฉันเห็นวิ่งไปทางนู้นนะคะ ทางนู้น
คุณแน่ใจเหรอครับ
ค่ะ
อ๋องั้น ขอบคุณครับ
ค่ะ หนู หายใจออกไหมเนี่ย
คุณครับ
โอ๊ย คะ
เมื่อกี้ คุณได้พูดอะไรกับผมหรือเปล่าครับเหมือนผมได้ยินคุณพูดอะไรสักอย่าง
เปล่าค่ะ
เลิกเสแสร้งได้แล้ว ส่งเด็กที่อยู่ในกระเป๋านั้นมา
เด็กอะไรคะ ไม่มี นี่กระเป๋าของฉัน
งั้นผมขอค้นหน่อยนะครับว่ามันเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าจริงหรือเปล่า
ไม่ได้คุณ อย่านะ คุณ นี่มันของใช้ส่วนตัวของฉันนะคะ คุณจะมาค้นได้ไง ฉันไม่คุยกับคุณแล้วดีกว่า ไปแหละ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
คุณคะ ห้องน้ำไปทางไหนเหรอคะ
ข้างหลังนู้นเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยหนู ออกมาแล้ว หายใจออกไหมเนี่ย
หนูขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้ะ แล้วนี่หนูชื่ออะไรเหรอ พี่ชื่อพี่น้ำหวานนะ แล้วทำไมหนูถึงหนีพ่อตัวเองอะ
หนูชื่อไอค่ะ เหตุผลที่หนูต้องหนีพ่อมา เพราะว่าพ่อของหนูทุบตีแม่ทำร้ายร่างกายแม่ แล้วแม่ก็จะหย่ากับพ่อ พ่อก็ไม่ยอมหย่า พ่อก็เลยเอาตัวหนูไปเป็นตัวประกันทำร้ายร่างกายหนูค่ะ หนูก็เลยต้องหนีพ่อมา เพราะหนูอยากให้แม่หย่ากับพ่อได้สำเร็จค่ะ
คุณครับ เห็นผู้หญิงที่ถือกระเป๋าใบใหญ่ๆเดินมาทางนี้ไหมครับ
อยู่ในห้องน้ำอะค่ะ
โห กล้าทำกับลูกเมียตัวเองขนาดนี้เลยเหรอ หนู เดี๋ยวหนูอะอยู่ในนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่มา
ออกมาสิวะ
หนูอยู่ในห้องน้ำไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่มา
พี่คะ แล้วพี่จะไปไหนล่ะคะ
พี่ก็จะช่วยให้แผนหนูสำเร็จไง
ออกมาสิวะไม่งั้นกูจะพังประตูเข้าไปแน่ออกมานะเว้ย
เอาหนูช่วยพี่แล้ว
ออกมาสิวะ
อยู่ในนี้ไปก่อนนะลูก ไปนั่งคุยกันดีๆก่อนสิ แล้วฉันจะเปิดกระเป๋าให้ดู
รับอะไรดีคะ
เอาอันนี้ค่ะ อันนี้
ตกใจอะไรอ่ะ
ว้ายคุณผู้หญิงคือดาราละครสั้นใช่ไหมคะตายแล้วฉันติดตามมานานมากเลยค่ะตัวจริงอ่ะสวยสวยนะคะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เออ ขอลายเซ็นด้วยได้ไหมคะ
ค่ะ
นี่ค่ะตรงนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะรอสักครู่นะคะ
อะไรกันนะ
เปล่าเลยค่ะ
งั้นเข้าเรื่องเลยแล้วกัน เอาลูกผมคืนมา
ก็เอาสิคะ คุณก็ลองเปิดกระเป๋าดูสิ
เฮ้ย ทำไมมีแต่เชชชู่วะ แล้ว เด็กอยู่ไหน
นี่คุณเด็กหายไปทั้งคน แต่คุณกลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตอนนี้เด็กก็คงกำลังหนีพ่อใจร้ายของเขาอยู่
นี่คุณ
ฉันรู้ความจริงหมดแล้วนะ ว่าคุณทำอะไรกับเด็ก ปัญหาสามีภรรยาก็จัดการกันเองสิคะทำไมต้องมาลงกับเด็ก
รู้เยอะขนาดนี้ แสดงว่ามันอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม หยุด อะไรวะปล่อยนะเว้ยปล่อยนะเว้ย อีไอ นี่แกไปฟ้องพวกมันให้ตำรวจมาจับพ่อเลยเหรออีลูกเลว
พ่อนั่นแหละค่ะที่เลวกล้าดียังไงเอาความน่ากลัวของตัวเองเอาความเห็นแก่ตัวของตัวเองมาบังคับคนอื่นเขาแบบนี้ คอยดูเถอะนะคะสักวัน พ่อจะไม่มีความสุขเลย
อีไอ
พอเถอะค่ะคุณ ในเมื่อลูกสาวของคุณแล้วก็ภรรยาของคุณ ไม่อยากอยู่กับคุณแล้วคุณก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ ส่วนคุณอะ ปรับปรุงตัวได้แล้วนะคะไม่ใช่ทำแบบนี้
พ่อคะ พ่อรักหนูบ้างไหมคะ
รักสิลูก พ่อถึงอยากให้เราสามคนอยู่ด้วยกันไง
งั้นเหรอคะ แต่หนูเกลียดพ่อมากเลยนะคะ หนูไม่อยากเกลียดพ่อเลย แต่พ่อตีแม่ ทำร้ายร่างกายหนู ถ้าพ่อยอมหย่ากับแม่ดีๆตั้งแต่แรก พวกเราสามคนก็คงไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้หรอกค่ะ
ไอเกลียดพ่อเหรอลูก
คุณตำรวจคะ ฝากเอาพ่อของหนูไปด้วยนะคะ
ได้ครับ
ไปนะไออย่าทิ้งพ่อไปนะไออย่าทิ้งพ่อไปไอ
ไป
หนู ไม่เป็นไรนะ พี่เชื่อว่าเวลาจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นเอง แล้วนี่บ้านหนูอยู่ไหนอะเดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้าน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จ้ะ